เอาละไลเนอร์ได้เวลาชำระแค้นแล้วตุ้ยท้องก่อนหนึ่งทีโอ้ยไลเนอร์บอกจุกจุกแล้วต้องก้มท้องเอเลนพร้อมอยู่แล้วครับตรงนี้เตรียมเข่าเสยเข้าไปที่หน้าไลเนอร์ เอเลนกระโดดขึ้นเอเลนกระโดดขึ้นแล้วเข่าลอยอีกรอบหนึ่งจ่าพนมครับ เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม People Playground นั่นเอง <laughs> เกมดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าผมว่าเกมมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าการออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับและเราก็ยังมี mod ให้เล่นมากมายด้วยและเมื่อมี mod เมื่อไหร่นะครับต้องถามหาผมทันทีเลยเพราะว่าวันนี้เราจะไปเล่น mod กันนั่นเองครับเดี๋ยวเลือกสักด่านก่อนแล้วกันมันมีด่านอะไรบ้างเนี่ยเอาแบบ ด่านธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้เรียกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะเริ่มกันเลยครับมันดูเป็นเกมง่ายๆนะครับเป็นเกมแบบ 2D เนี่ยเราก็เอาคนมาวางได้นะครับเราก็วางอย่างนี้ได้เลยมันก็จะเป็นคนเดิน <laughs> เอาไว้ต่อสู้อะไรกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมายืนเคียงข้างกันแล้วก็แบบจับมาจัดซัดหน้ากันซัดหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นะผมว่ามันมีพวกอุปกรณ์ปืนอะไรหลายอย่างมากมายเลยนะเราก็สามารถเอามาใส่ให้กับตัวละครตัวหนึ่งได้เลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมก็มาใส่อย่างนี้ได้เลยครับแล้วก็กดเริ่มเล่นได้ไอหมอนี่มายืนไกลๆดิอะไรตัวนี้เป็นเหล็กกันเนี่ยยิงไม่เข้าแต่ว่าฉันจะลองยิงดูอุ้ยเข้าอยู่ดิหน้าบุบอยู่นะครับตัวละครมันก็จะเซๆหน่อยนะครับยิงอย่างนี้ได้แต่สำหรับตัวซ้ายเนี่ยมันเป็นคนเดี๋ยวผมลองเอาปืนให้ไอตัว robot ก่อนแล้วกันนะครับ robot ใส่ปืนซะเอาละใส่ปืนเรียบร้อยยิงเจ้านั่นเข้าที่ <laughs> มันโหดเหมือนกันเกมนี้มันโหดเหมือนกันนะเนี่ยโอเคอะไรประมาณนี้ครับแล้วเราก็สามารถลง mod ต่างๆเข้ามาเล่นได้นั่นเองครับซึ่งแน่นอนวันนี้ต้องเป็น mod ของการ์ตูนที่ผมน่าจะเป็นการ์ตูนที่ชอบที่สุดตอนนี้แล้วนะครับนั่นก็คือ Attack on Titan นั่นเองผมก็ได้โหลด2ไททันมานั่นเองครับเป็นไททันจู่โจมกับไททันเกราะนั่นเองครับตรงนี้ซึ่งน่าจะเป็น mod ที่ดีที่สุดแล้วนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าไททันของไททันจู่โจมหรือว่าไททันเกราะเนี่ยแต่ว่าข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะ lag นิดนึงนะครับถ้าเรามีส่วนประกอบเยอะมากๆเนี่ยอย่างเช่นเอาบ้านเรือนเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีแบบกระตุกบ้างนะครับไม่กระตุกบ้างอะกระตุกเลย <laughs> แต่คอมผมก็ยังพอไหวอยู่ยังพอไหวอยู่โอเคเดี๋ยวเราลองเอาเอเลนออกมาเราต้องเอาบ้านเมืองออกมาด้วยนะครับนี่ไงเอาเขาเรียกว่าบ้านที่มีผู้คนออกมาเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันวางไม่ตรงแล้วก็วางได้แบบนี้แล้วนะครับไททันเอเลนก็จะสูงประมาณแถวๆนี้แหละนะลองวางดูแต่การวางไททันเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามันโครงสร้างของไททันมันเยอะมากนะครับประมาณ300กว่าชิ้นเลยนะครับสำหรับผู้ที่ทำ mod นี้ขึ้นมาเขาทำไว้นะมันเยอะมากจริงๆโอเคเดี๋ยวผมจะวางเอเลนลงตรงนี้เลยละกันนะครับดูดิค้างเลยนี่ไงมาแล้วอันนี้เราก็ต้องรอนิดนึงนะครับมันใช้เวลาโหลดประมาณ 20-30 วินาทีเลยทีเดียวนานจัด แต่พอเวลามาแล้วมันก็จะกระตุกกระตุกอย่างนี้เลยครับดูดิโคตรกระตุกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้มันหายกระตุกเราต้องกด slow นะครับนี่ไงพอเรากด slow มันก็จะดูกระตุกน้อยลงนั่นเองนะครับเข้าไปดูหน้าเอเลนใกล้ๆโอ้โห โคตรเท่เลยนะผมว่าเอเลน อันนี้ใน mod เนี่ยเขาทำเท่มากท่านผู้ชมต้องไปเห็นเอเลนเวอร์ชันอื่นก่อนมันจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่อันนี้มันแบบว่าส่วนองค์ประกอบมันเยอะไงประมาณ300กว่าชิ้นเลยนะครับเยอะจริงเยอะจริงเราก็สามารถที่จะจับมือมันมาทุบบ้านได้เลยนะครับไม่รู้จะเอาไปสู้กับไลเนอร์ได้ป่าวเนี่ยน่าจะได้อยู่นะมันก็ไม่ถือว่ากระตุกอะไรขนาดนั้นแต่พอมีบ้านขึ้นมามันก็กระตุกไงเอาละพวกแกขอหน่อยละกัน ขอเหยียบหน่อย โอ้โห โอ้โหเอเลนแหกขาเอเลนหยุดก่อนอุ้ยโหโคตรแหลกโคตรแหลกโคตรแหลก เละเละเละมาแล้วเอเลนเละมาแล้วต้องซูมต้องซูม โหซูมก็เอาไม่อยู่ ซูมก็เอาไม่อยู่ มันเป็น trick นะครับถ้าเราสมมติว่าเราซูมเข้าไปเนี่ยมันจะแหลกน้อยลงนะครับเรียบร้อยเท่านี้บ้านก็สลาย <laughs> บ้านก็สลายไปหมดแล้วเละเทะไปหมดเลยเคลียร์ออกก่อนเลยโอเคตอนนี้ก็นี่ครับบ้านพังหมดเลยแต่ผมว่าถ้าเราเอาคนออกเนี่ยมันก็จะไม่กระตุกเลยนะครับเดี๋ยวผมลองรีใหม่เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะเอาไอ้เจ้า2ตัวนี้ไปสู้กันเดี๋ยว เขาเรียกว่าลองความแข็งแกร่งลองความแข็งแกร่งเดี๋ยวลองเอาปืนแต่ละแบบมายิงใส่เอเลนกับไลเนอร์ดูว่าใครจะสามารถทนได้ไหมนะครับโอเคผมเคลียร์ผู้คนออกก่อนแล้วกันเอาล่ะทีนี้ก็เคลียร์คนออกเรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็จะกระตุกน้อยลงแล้วเอามีแค่บ้านเมืองให้แบบให้พังเล่นพอ <laughs> โอเคแล้วก็เอาเอเลน ลงมาใหม่นะครับตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกแล้วเอาล่ะรอบนี้เราก็ได้เอเลนมาอีกรอบนึงแล้วครับแต่ว่ารอบนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> กระตุกเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็นะ มันไอ้นี่เยอะจริงอะองค์ประกอบมันเยอะจริงถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยมันไม่กระตุกเท่านี้นะครับอันนี้มันเหมือนแบบว่ามีประมาณ300ชิ้นอยู่ในที่เดียวท่านผู้ชมคิดดู300ชิ้นในที่เดียวมันจะกระตุกขนาดไหนเอาล่ะเอเลนเดี๋ยวฉันจะให้นายลองอาวุธปัจจุบันที่นายไม่เคยเจอมาหน่อยละกันนะอย่างเช่น AK อย่างนี้ M16 อย่างนี้เราจะมาทรมานเอเลนกันดีกว่านะแต่ว่าเอเลนตัวนี้มันโหดมากเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเขาเรียกว่า AK ก่อนละกัน เอาล่ะเอเลนฉันจะลอง ซัดหน่อยแล้วกัน ไม่เข้าครับเพราะว่าผิวหนังเอเลนในเวอร์ชันนี้ทำมาจากเหล็กนั่นเอง เหล็กทั้งตัว ยิงไม่เข้าสักส่วนครับผมถือว่าโหดมากโหดมาก ไม่มีส่วนไหนเป็นเนื้อเลยนะฮะเอเลนแต่ว่าจุดอ่อนของเอเลนเนี่ยถ้าเรากดสแกนมันจะอยู่แถวแถวคอปะมันจะอยู่แถวแถวนี้นะครับจุดอ่อนเอเลนเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นวะช่างมันแล้วกันเอาออกก่อนเอาละอาวุธธรรมดาคงทำอะไรเอเลนไม่ได้ผมว่านะเรามาลองทดสอบกับ M16 กันบ้าง ไม่เข้าอยู่ดีว่าร่างกายมันแข็งโป๊กเลยว่ะเอเลนเอเลนมันทนจังอ่ะอุ้ยยิงตาได้ตาแตกไปแล้ว เอเลนถือว่านายเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะลูกตาไม่มีอะไรมาปิดเลยโถ่เอ้ยนี่มันปืนอะไรวะเนี่ยนี่คือปืนอะไรวะทำไมมันดูน่ากลัวจังอะยิงทีเดียวไปเลยปะเนี่ยเอเลนลองดูไม่รู้ปืนอะไรเหมือนกันครับเล็งไปที่ตัวก่อนแล้วกันเอาล่ะนะเอเลนปุ้งอุ้ย เก๋ บังอาจมากโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเอเลนถึงกับไปเลยครึ่งตัวหายไปเลยครึ่งตัว ลง เดี๋ยวไปทับบ้านเรียบร้อยอุ้ยเอเลนรับแรงไม่ได้ว่ะต้องลบเอาใหม่เลยต้องเอามาใหม่เลยว่าแสดงว่าปืนเมื่อกี้มันโหดมากจริงรอบนี้เอเลนกลับมาอีกรอบ แม่งโคตรกระตุกเลยเอเลนเนี่ยกระตุกกว่าไลเนอร์อีกนะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันโคตรแบบกระตุกจริงแต่ไลเนอร์เนี่ยไม่กระตุกเท่าเอเลนนะครับแต่ว่าก็มันก็พอเอามาเล่นเอามาถูมาไถได้อะสำหรับใครที่สเปคคอม เขาเรียกว่าไม่ดีจริงๆคงเล่นไม่ได้เลยละมั้งเอาล่ะเดี๋ยวเราลองปืนต่อไปที่ปืนอะไรวะเนี่ยปิ้วอุ้ยปืนเลเซอร์เหรอโอ้ปืนเลเซอร์ครับเอเลนปิวเลยเหรอเอเลนอย่างหงายหลังนะเอานี่ไป ปิ้ว ปิ้ว ยิงเข้าปากมีไฟไหม้ด้วยโอ้นี่มันติดไฟอยู่ฮะมันเหมือนร่างกายเอเลนมันเป็นเหล็กนะครับแต่โดนปืนเลเซอร์ยิงเข้าไปก็ยังมี damage เขาเรียกว่า เนี่ยมีไฟติดอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้รับ damage เอาซะเลยตรงนี้เดี๋ยวผมข้ามไปปืนอื่นเลยผมสงสัยปืนพวกนี้ว่ะปืนอะไรวะเนี่ยอุ้ยอ๋อเป็นปืนแบบเลเซอร์แต่เป็นแบบ sniper ครับเลเซอร์ sniper นั่นเองเอาละจอโอเคค่า damage เหมือนกันครับ ยิงแล้วมี damage นะครับผมขึ้นที่ตรงนี้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ยังทำอะไรเอเลนมากไม่ได้ไอ้เท่าปืน <laughs> อันนี้นะฮะปืนเลเซอร์บิ๊กเบิ้มเนี่ยโคตรโหดเลยดูจากท่าทางแล้วจะไม่ค่อยมีอะไรทำเอเลนได้นอกจากไอ้ปืนนั้นนะเดี๋ยวลองสายฟ้าดูซิเอาเอเลน เป็นไงช็อตหน้าช็อตหลังช็อตก้นช็อตหัว อุ้ยว้าว หัวเอเลนหัวติดสายฟ้าไปแล้วโอ้ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับตรงนี้นี่ไงหัวเขารู้สึกว่าจะมีหลาย layer เหลือเกินนะครับโหปั้นออกมาได้แบบสุดยอดมากแต่ว่ามันจะกระตุกสำหรับคนที่คอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะนะเอาจริงๆแล้วอะสายฟ้าก็ยังทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ครับมีแค่รอยดำๆอยู่ดีนะครับตรงนี้ถือว่าถึกทนมากเอาล่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มปืนแล้วกันเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมาไกลแล้วไอ้นี่ปืนอะไรนี่ปืนของโจรสลัดเลยนี่หว่าเออว่ะ โหปืนขนาดไอ้ปืนเลเซอร์ทำอะไรไม่ได้ปืนโจรสลัดคงทำอะไรไม่ได้ เป้งเลยเนี่ยเป้ง เป้งอุ้ยแต่ยิงตาได้อยู่นะตาก็ไฟสีเขียวหายอยู่นะแสดงว่าปืนนี้ใช้ได้ผลกับลูกตาอย่างเดียวนี่ลูกซองเหรอลูกซองจ่อๆเลยแล้วกันโอ้ยอ๋อปืนระเบิดโอ้โหฟันแตกเอ้าผมกลับมาก่อนกลับมาก่อนลูก <laughs> ผมแบบค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาต่อจะงอยผมมึงเอเลนยิงตัวก็ได้ อ๋อเป็นปืนแบบระเบิดนะครับปิ้งแต่มันจะไม่เข้าอ่ะมันจะติดแถวๆหน้าอกก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กไงแต่ว่ามันก็เป็นรอยดำเหมือนกันนะตรงนี้ถือว่าก็ไม่ได้สร้าง damage อะไรมากมายครับเราไปหาปืนพวกปืนเอเลี่ยนหน่อยแล้วกันปืนเอเลี่ยนเนี่ยน่าจะทำอะไรเอเลนได้มากที่สุดแล้วนะครับเอาละปืนสายฟ้าเหรอ ยิงออกไปเป็นสายฟ้าวะยิงออกไปเป็นสายฟ้าจริงด้วยโอ้โหไม่มีสิ้นสุดเลยไงวะนะ ยิงออกไปเรื่อยๆเลยเอาละเอเลนฉันจะจ่อนายแล้วนะทีนี้จ่อหน้าเลยแล้วกันเอาละไม่ต้องเอาหน้ามารับก็ได้นะเอเลนฉันยิงแน่ เอเลนโดนยิงผมแล้วมันช็อตตลอดเลยว่ะยิงตัว มันก็ช็อตเหมือนกันนะครับเนี่ยสังเกตที่ตัวมันช็อตอยู่เหมือนกันยิงขาช็อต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 อย่างเดียวนะครับก็ยังทำอะไรเอเลนไม่ได้อยู่ดีนะแค่เป็นแบบรอยดำรอยเผาไหม้เฉยๆอะเอาจริงนี่ปืนอะไรวะเนี่ยปืนแปลกโอ้ย ปืนสายลุงเหรอ <laughs> ทำอะไรไม่ได้อีกมันไม่เข้าเลยอะเฮ้ยเข้าอยู่ฟันหลุดฟันหลุดเอเลนฟันหลุดแล้ว โอ้เรียบร้อย โอ้เป็นเพราะปืนหรือว่า เอเลนมันโดน damage เยอะเกินไปวะเรียบร้อยครับเอเลน หัวหลุดแล้วร่วงลงมาแล้วครับโอ้โหแสดงว่าเหมือน ปืนเมื่อกี้หรือเปล่าวะปืนเมื่อกี้น่าจะทำ damage ได้รุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับเอเลนเดี๋ยวไปโดนบ้านฉันยังไม่อยากให้โดนบ้าน <laughs> บ้านจะเอามาทำไมวะเนี่ยเอาออกไปก็ได้นะถ้าเราจะรีวิวปืนเนี่ยออกไปก่อนโอเคเอาบ้านออกไปก่อนครับเราเอเลนอย่างเดียวก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้เอเลนเหลือแต่ตัว <laughs> ไม่เหลือหัวต้องเสกมาใหม่ก่อนครับเราเอาเอเลนกลับมาแล้วทีนี้เราก็ต้องไปหาปืนที่มันโหแต่ว่าปืนเมื่อกี้มันโหดนะปืนไหนวะปืนนี้มั้งนี่ไงโคตรโหดเลย <laughs> ยิงเป็นแบบหลายแฉกออกมานะครับเอเลนมันน่าจะรับปืนต่างดาวไม่ค่อยได้เลยมั้งเนี่ยอันนี้ผมสุ่มๆเอาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีไลเนอร์ให้ไปทดสอบอีกเลเซอร์อีกแล้วเอ้ยยิงกดค้างได้เหรอกดค้างได้ครับเป็นปืนทำความร้อนเป็นไงล่ะเอเลนมันก็เป็นเหมือนเหล็กอะตัวเอเลนเป็นเหล็กอะเวลายิงก็เหมือนแบบสร้างความร้อนให้กับเอเลนนะและเอเลนก็จะได้เขาเรียกว่าพลัง <laughs> berserk มาเลยปะเนี่ย berserk mode ก็คือร่างไฟมาเลยครับตรงนี้ฉีดเพื่อเพิ่มพลังใช่ไหมเนี่ยโอเคหลังๆมันก็เป็นปืนแบบต่างดาวแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีพวกปืนใหญ่มาด้วยอะลองปืนสุดท้ายแล้วกันเลเซอร์เหมือนกันครับตรงนี้กดค้างอุ้ยอ้าวไม่เห็นเป็นไรเลยเหรอปืนนี้ไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรเลยโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยโอเคมันมีโหมดต่อไปคือพวกปืนใหญ่ผมว่าน่าจะทำได้ไงพวกปืนใหญ่เนี่ยจะกำจัดเอเลนได้เดี๋ยวเรา ลองรถก่อนไหม <laughs> หาอะไรพี่เลนเล่นเลยครับเอาล่ะรถคันนี้พร้อมที่จะวิ่งได้ตลอดเวลาไปเลยรถลูกพ่อมันไม่ไปเหรอวะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะเอ้ยเราจับให้มันวิ่งเองได้ใช่ไหมวะเฮ้ยประตูหลุดประตูหลุดประตูหลุดเดี๋ยวก่อนมันวิ่งยังไงวะเอ้ยนี่ไงไปแล้วมา เอาละเอเลนเท้าของแกจะต้อง ไม่เป็นอะไรเลยทั้งนั้น อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งลงมาก่อนเอเลนออกมาก่อนลงมาก่อนขอเหยียบหน่อยขอเหยียบหน่อย โหเสียงแม่งโคตรดังเอเลนเหยียบเลยเหยียบแล้วพังปะวะเฮ้ย โอ้โหรถไม่ระเบิดด้วยเอเลนกลับมาก่อนเฮ้ยนี่ไงถังระเบิด <laughs> ถังระเบิดไปแล้วลบถังระเบิดทิ้งอ๋อลบทีก็หายหมดเลยครับตรงนี้โอเครถก็ทำอะไรเอเลนได้แต่แขนมันติดไฟนานจังเลยอะรถถังอะรถถังทำอะไรเอเลนได้หรือเปล่ารถถัง มาเอาละมีปืนใหญ่อย่างนี้โหผมว่าเอเลนปิวกระจายแน่เลยว่ะ <laughs> มีความรู้สึกว่า กระจายแน่เลยเอาล่ะนะเจ้าไททันเจอนี่หน่อยเป็นยังไงเอาละตุ้มเฮ้ยไม่เป็นไร อัดเข้าไปอัดเข้าไป โอ้ไม่เป็นไรเลยยิงขา จะได้ล้มลงมา ไม่เป็นไรเลยอะจะเป็นไรได้ยังไงล่ะเพราะว่านี่คืออีกร่างเฮ้ยกลับมาก่อนเอเลนใจเย็นใจเย็นเอาหมัดไฟไปกินต่อยแบบนี้ อุ้ยมันไม่เป็นไรเลยวะรถถังมันถึกจังอะ โหรถถังโคตรถึกเลยอะแสดงว่าต้องเอาพวกปืนใหญ่มายิงแน่เลยเอเลนเหยียบเลยไม่เป็นไรครับเอเลนเอาขามาขอลองเหยียบหน่อยเฮ้ย ไม่เป็นไรว่ะ ขาเอเลนต่างหากที่เป็นจุ่มก็ไปติดกับรถถังแล้วว่ะไม่เป็นไรว่ะโอเคผมลบมันทิ้งไปก่อนแล้วกันแต่ว่ากระสุนปืนใหญ่ก็ยังคงสร้าง damage ให้เอเลนไม่ได้มากนักเท่าไหร่แต่ว่าเหล็กบุบอยู่เหมือนกันนะ เหล็กมีบุบเหมือนกันนะเอเลนเนี่ยเอาละไปลองปืนใหญ่กันดีกว่าครับปืนใหญ่นี่น่าจะทำอะไรเอเลนได้สุดแล้วนะครับผมตรงนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยอะไรเต็มอันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวลองดูสิมันคืออะไรวะเนี่ยลองวางดูอะไรอ่ะ อุ้ยระเบิดปรมาณูเหรอโอ้โหเอเลนมันรับได้ปะเนี่ยเอเลนมันจะรับได้เหรอ เอเลนจะรับได้จริงเหรอตัวแตกนะเอเลนโอเคผมลบไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ผมลบตัวเอเลนอะโหแต่ว่า ตอนนี้คืออะไรวะเหมือนหลุมดูดเอเลนเข้าไปแล้ว โอ้โห ระเบิดปรมาณู เอเลนปิวกระตุกเลยครับ damage หรือว่าเอฟเฟกต์มันจะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยอ๋อ เอเลนไปไกลแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะเอาจริงๆแล้วอะเห็นแบบนี้แล้วเอเลนไม่เป็นไรนะ <laughs> ยับเยินเหลือเกิน ยับเยินเหลือเกินเอเลนอ๋อจับพยุงเอเลนขึ้นมาก่อนแบบต้องเล่นแบบ slow slow เลยอะถ้าไม่เล่น slow เล่นไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาไลเนอร์มาบ้างแล้วกันอ่ะอันสุดท้ายนะครับลองดูอุ้ยโอ้ โหอ๋อ โอ้ยไม่เป็นไรเหรอเอเลนเป็นไงบ้าง โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเอเลนบอกกระตุกมาก เอเลนไม่ได้บอกผมบอกเลยแหละอ๋อ โอเคแต่ก็ยังทำอะไรโอ้โหเรียบร้อยหัวสายหมดแล้วเอเลนครับตอนนี้กระตุกใหญ่แล้วโอเคเราไปเปลี่ยนไปลองไททันเกาะกันบ้างดีกว่าครับเอเลนเรียบร้อยแล้วลังแตกแล้วเนี่ยโอเคต่อไปเป็นไลเนอร์กันบ้างดีกว่าครับผมว่าไททันเกาะออกมาทำได้ดีมากเลยเนี่ยแต่ก็ไททันเกาะกระตุกน้อยกว่านะครับรู้สึกว่า องค์ประกอบมันจะน้อยกว่าหรือเปล่าแต่ว่าก็พอๆกันนะเอาจริงๆแล้วอะโหพอเวลามันมาอยู่2ตัวด้วยกันนี่คือแบบแทบเล่นไม่ได้เลยครับแต่ก็เล่นได้อยู่นะสำหรับความผมพอไปวัดไปวาได้อยู่เอาละไลเนอร์ต่อไปชะตากรรมของนายแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเกราะของไลเนอร์เนี่ยมันแข็งจริงหรือเปล่าเอ้ยจริงๆมันมีดาบด้วยนะดาบ lightsaber ก็มีวะจริงๆมันมี mod ดาบ lightsaber ด้วยนะครับมีดาบอันนี้อยู่เอาละไลเนอร์โอ้ยมันแค่ช็อตๆว่ะ จิ้มตาเลยแล้วกันนะไลเนอร์เอาละเอาตามาซะดีๆเฮ้ย โอ้ไม่เป็นไร จิ้มไปยังไงก็ไม่เป็นไรว่ะโอ้เรียบร้อยดาบปลิวไปแล้ว ไลเนอร์ไม่เป็นไรเลยอ่ะมันเป็นเกาะครับมันเป็นเกาะมันเลยทนได้เลยทนได้ตรงนี้พวกดาบนี่ไม่น่าจะมีผลกับไลเนอร์เลยนะเรามาลองใช้ปืนกันบ้างครับ AK ก่อนเลยไลเนอร์มันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมชอบก้มหน้าฮะ ก้มหน้าก็ยิงเสยไปดิยิงเสยไปดิ เขาเรียกว่าย้ำ ไม่เป็นไรบ้านะ โอ้แต่ว่าเป็นรอยมีรอย damage อยู่นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรอยู่ดีครับตรงนี้ M16 ก็เอาไอ้ปืน god มาดิปืนกำจัดไททันยังไงล่ะอันนี้มันเรียกว่าปืนกำจัดไททันไลเนอร์เอาละเอเลนโดนไปแล้วรอบที่แล้วเรายิงที่ประมาณหน้าอกเอเลนครับรอบนี้ผมขอเล็งที่หัวเลยแล้วกันเอาเข้าปากไปเลยแล้วกันนะไลเนอร์ เว้ยปืนกำจัดไททันจริงด้วยว่ะ ยิงหนึ่งทีแตกหนึ่งที อุ้ยเอาไปเลย3ปืนสุดยอด3ปืนโหยมันหายหมดเลยวะ เก็บก่อนเก็บปืนก่อน โอ้เรียบร้อยครับแล้วไลเนอร์ติดไฟไหม้ล่วงไปเลยหัวหลุด <laughs> ไลเนอร์ก็ยังไม่สามารถรับปืนสุดยอดพลังจัดการไททันเอาไว้ได้แต่ผมลองหาพวกปืนแปลกๆที่ผมยังไม่ได้ลองหน่อยแล้วกันนะครับปืนเขียวๆนี่ยังอะไรเนี่ย นี่ไง อุ้ยปืนอะไรวะไลเนอร์กลับมาก่อนปืนอะไรวะเนี่ย เหมือนปืนโอ้โหแต่ว่าทำ damage ให้กับไลเนอร์ได้อยู่นะเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงอุ้ยเสกมา2ปืนทำไมวะเนี่ยอีกรอบนึงปิ้ว ไม่อุ้ยแต่ว่ามันสะท้อนกลับว่ะ เอ้ยมันสะท้อนกลับจริงด้วยเกราะไลเนอร์มันถูกสะท้อนกลับนี่ไงโอ้โหมันสะท้อนกลับลูกกระสุนได้ด้วยว่ะปิ้ว <laughs> ชิงแล้วก็เด็นไปนู่นเลยครับโอ้โหไปหลายแฉกไปเลยโอเคเก็บปืนนี้ไปก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับปืนนี้เฮ้ย Gatling เหรอใช่ปะวะใช่ปืน Gatling ปะลองดูเอาละไลเนอร์กดค้างแล้วพร้อม สาดสาดสาดเลยสาดเลย สาดเลยยิงเข้าไปที่หน้ามัน โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมถือว่าเกราะนายแข็งแกร่งมากไลเนอร์โอเคใช้ได้อยู่ Gatling ทำอะไรไม่ได้เอาละทีนี้ปืนสงครามกันบ้าง <laughs> ปืนสงครามกลางอากาศด้วยมาพร้อมยังไลเนอร์เอาล่ะนะไม่พร้อมก็ยิงแล้วปืนนี้น่าจะเป็นปืนพวกปืนเจาะเกราะได้เลยนะครับเนี่ยแต่ว่ามันก็เจาะอยู่นะเนี่ยมันยิงทะลุอยู่นะฮะ แต่ว่าก็ยังติดเกาะอยู่คงติดเกาะอยู่นะครับโอ้ยิงรัวๆได้เลยเหรอปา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 เอายังไงยอมไหมไลเนอร์นายก็ยังทนทานใช้ได้นี่อุ้ยติดสายฟ้าด้วยนะเอาล่ะลองปืนแปลกๆกันบ้างแล้วกันนี่ปืนอะไรวะเนี่ยหน้าตาโคตรแปลกอัดหน้าเลยแล้วกันนะไลเนอร์ฮะอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ยปืนลมเหรอ นี่ไงล่ะ เจอแรงสั่นของลมเป็นไงเป็นไง ช่วยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรไม่เท่เลยอ่ะอันนี้บาซูก้าเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยปืนอะไรวะมีเล็งด้วยเหรอ14 นาฬิกาตรงหน้ายิงได้ปุ้ง ปังเอาเลยเลย เลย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  กลับมาก่อนกลับมาก่อนไอ้จรวดจุดหมายเองอยู่นู้นโอ้มันกลับมาอยู่ครับมันกลับมาปะวะกลับมาอยู่กลับมาอยู่ แล้วเมื่อกี้ผมเล็งไลเนอร์ไปอยู่มันต้องกลับมาหาไลเนอร์เป็นจรวดติดตามเราไลเนอร์ยิงที่ต้นคอยิงเข้าที่ต้นคอโอ้ม ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ปืนนี้เท่ดีว่ะปืนติดตามอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันเลเซอร์ติดตามเลยครับเราเล็งไลเนอร์ก่อนขึ้นสีเขียวแล้วยิงได้โอเคแล้วเก็บก็จะมาอย่างนี้เลยครับมันจะขึ้นไปบนอากาศก่อนป่ะ เนี่ย ผมก็งงมันขึ้นเสยขึ้นฟ้าทำไมแล้วก็จะดิ่งลงมาครับเอาล่ะไลเนอร์พร้อมลูกที่2หรือยังเอามือมาปิดคอเร็วเอามือมาปิดคอเร็วไลเนอร์ <laughs> แขนหักหมดแล้วจรวดไปไหนแล้วจรวดกำลังมาแล้วไลเนอร์เอามือมาบังก่อนเอามือมาบังก่อนไลเนอร์แล้ว โอ้ยไม่โดนไม่โดนเอามือมากันข้างหน้าบล็อกไว้ บล็อกไว้ กันมันไปไหนของมันวะเนี่ยมันไม่ยิงใส่สักทีวะ บล็อก ไม่ไหวไหวเปล่าไลเนอร์ไหวอยู่ไหวอยู่ <laughs> โคตรเย็นปกติในการ์ตูนก็เป็นกระสอบทรายอยู่แล้วผมใจร้ายอย่างว่าเอามาเป็นกระสอบทรายในเกมนี้แต่ก็ทำให้รู้ว่าไลเนอร์สามารถทนปืนนี้ได้นะครับจรวดติดตามเนี่ยถือว่าโหดมากที่ปืนอะไรลองดูโอ้ยเป็นปืนอะไรวะปืนผลึกเอ้ยเงยหน้าหรือไลเนอร์นี่ก็จะ <laughs> ก้มหน้าคำนับอย่างเดียวเลย เพราะมันยิงเป็นแหลมๆออกไปอ่ะยิงเข้าปากไม่เป็นไรด้วยเหรอ มันทิ่มเว้ย เอาไปเลยรัวๆโอเค ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่จิ้มๆอ่ะไอ้ปืนพวกนี้มันทำ damage ไลเนอร์ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะผมว่าลบก่อนลบก่อนเดี๋ยว lag เดี๋ยว lag โอ้โหเต็มเลยเนี่ยข้างล่างเต็มเลยเนี่ยทิ้งไม่เอาไม่เอาโอเค ไลเนอร์กินไปอันหนึ่งด้วยว่ะมีอันไหนที่ผมยังไม่ลองอีกบ้างเนี่ยอันนี้เหมือนจะลองไปแล้วโอ้ยนี่ปืนไฟอ่ะหรือว่าปืนอะไรอ่ะ โดนพวกไฟจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับตรงนี้อ๋อปืนเลเซอร์ครับลองไปแล้วมันจะเหมือนเอเลนหรือเปล่าที่เวลาโดนแล้วมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะมันจะ <laughs> เป็นแดงๆอ่ะไม่เป็นเว้ยอ๋อมันช็อตเอาไม่เป็นจริงด้วยครับแสดงว่าไม่มี damage อะไรมากมายเอาล่ะเดี๋ยวเราลองใช้สายฟ้าจัดการไลเนอร์ดูบ้างแล้วกันเอาล่ะไลเนอร์ปุ้งข้างหลังข้างหน้ามาหมดฟ้าผ่าฟ้าร้อง ไลเนอร์ไหวเปล่าไหวเปล่าช็อตยาวนานเลยแล้วกัน ทออุ้ยแต่ว่ามันก็เหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันนะหน้าหลังหน้าหลังเลยหน้าหลังเลยไหวไหมเจอทอ สมมุติว่าท่านสู้กับทอโอ้ยบังคับไม่ได้แล้วเหรออ๋อมันต้องเปลี่ยนเป็นเมาส์ก่อนเปล่าวะใช่ ฉันน่ะยังไหวอยู่คนที่จะชนะฉันได้น่ะมีเพียงเอเลนเจเกอร์เท่านั้นแหละ แต่ว่าเริ่มสุดเลยนะเริ่มสุดเริ่มยืนไม่อยู่แล้วเอาหลักตั้งหลักไว้หน่อยโอเคมันก็มีปืนไม่กี่ปืนครับที่สามารถกำจัดพวกไททันได้นะมันเหมือนกันน่ะเดี๋ยวลองเฮ้ยลองอันนี้ดิทำลายไลเนอร์ได้ปะวะไลเนอร์ฉันขอโทษจริงๆที่ใช้ท่านี้กับนายนะเอาละปรมาณูพิฆาต เรียบร้อยโดนดูดเข้าไปในหลุมดูดอ่ะไลเนอร์พยายามหนีออกมาวิ่งหนีไปแล้วไลเนอร์ นายต้องหนีไปทางนู้น ไป ไป รอดปะวะ หนี วิ่ง วิ่งแล้ว ตุ้ม โอ้ปิว <laughs> ปิวโคตรไกลเลยโอ้ยน่าจะทิ่มเฮ้ยแต่ก่อนน่าจะทิ่มหยุดพอสไว้ก่อนแล้วเราแหมเราต้องแบบเท่หน่อยเท่หน่อยเอาบ้านมาใส่เอาบ้านมาใส่เอาบ้านมาใส่ เวลาล้มมันจะได้ล้มใส่บ้านเหมือนในการ์ตูนไงเท่ๆเอาคนออกด้วยโอเคเอาคนออกแล้วเรากดเล่นหนังต่อเล่นหนังต่อโดนระเบิดมาจากต่อเมื่อกี้ เอ้ย <laughs> บ้านแตก ยาวยาวยังไปได้อีกเอาละครับเราพอต่ออีกรอบนึงมันยังมีบ้านอีกหลังนึงที่เราสามารถวางได้วางให้หมดวางให้หมด มันไม่มีคนเนี่ยมันไม่กระตุกหรอกเอาละไปอุ้ม เละเละโอ้โหก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แหลกอยู่เหมือนกัน โดนระเบิดปรมาณูกระจาย <laughs> บ้านกระจายนี่เลยครับนี่คือฉากสโลตอนที่ไลเนอร์โดนระเบิด ไหวไหมไลเนอร์ สงสารจริงเลย หน้าทิ่มที่ฉันทำไปทั้งหมดนะก็เพราะว่าฉันจะลองว่าเกาะของนายนะมันแข็งแกร่งจริงๆอ่ะเพื่อนนายต้องลุกขึ้นมาเองแต่ว่า ฉันอ่ะไม่ปล่อยให้นายลุกขึ้นมาหรอกนะไลเนอร์เอานี่ไป <laughs> ไททันเกราะ ได้หมดสิ้นกับตรงนี้แหละโอ้โห โอ้โหแรงระเบิดมันจะอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเอา2ตัวนี้มาสู้กันดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นด่านลาวาแล้วกันนะครับให้สู้กับเอเลนเนี่ยน่าจะสนุกน่าดูจะมีลาวาอยู่ตรงทางนี้เลยนะครับทางปะทางตรงกลางเนี่ยเอาล่ะแล้วในที่สุดทั้งสองคนนี้ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งยังไงล่ะเอเลน จะจูบหน้ากันอยู่แล้ว <laughs> ฉาก love scene นี่มันฉาก love scene นี่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะไม่เอาฉากนี้เราไม่เอาฉากนี้ <laughs> เอเลนวันนี้คือวันของแกแล้วล่ะทำไมมันกระตุกจังเลยวะเนี่ยเอาละ ไลเนอร์ได้เวลาชำระแค้นแล้วตุ้ยท้องก่อนหนึ่งที โอ้ยไลเนอร์บอกจุกจุกแล้วต้องก้มท้องจุกแล้วก้มท้องพอก้มท้องเสร็จเอเลนพร้อมอยู่แล้วครับตรงนี้เตรียมเข่าเสยเข้าไปที่หน้าไลเนอร์ โคตรกระตุกเลย <laughs> โคตรกระตุกเลย โอ้ไลเนอร์เนอร์ไหวเปล่ายังมีต่ออีกหนึ่งมัดไลเนอร์ เข้าหน้าอกเข้าหน้าอก โอ้ยกระตุกเหลือเกินอะไรมันจะขนาดนี้ คือมันอยู่ด้วยกันแล้วมันกระตุกจริง <laughs> คอมไม่แรงพอเล่นไม่ได้จริงวะต้องกลับมาแล้วนั่นแหละทำมืออย่างนั้นเพื่อที่จะเข้าไปแล้วทุบหน้าเอเลน เข้าไปเต็มหน้าครับตอนนี้ เรียบร้อยเอเลนโดนเข้าไปเต็มหน้าโอ้แต่ว่าเอเลนยังมีพลังไททันบรรพบุรุษถึงหยุดมาแบบนี้ แล้วกระตุกจังวะเล่นยากเหลือเกินโอ้ยอุ้ยเอเลนทำอะไรอ่ะไม่ดีเลยนะเอเลนทุบเข้าไปที่เกาะหน้าท้องของไลเนอร์แล้ว ไงต่อแล้วเอาหมัดแล้วกันหมัด เอ้ยต่อยหน้าตัวเอง <laughs> วิไลเนอร์ปิวไปแล้วเอเลนกระโดดขึ้นเอเลนกระโดดขึ้นแล้วเข่าลอยเอเลนเข่าลอยอีกรอบหนึ่งจ่าพนมครับ ไลเนอร์โดนถีบตกลาวาแต่ว่าเอเลนบอกว่ากลัวไม่ตายกลัวไม่ตายงั้นเจอทิ้งไปทั้งตัวเลยละกันลงมา <laughs> ลงมาทั้งตัวนั่นแหละ และนี่คือ ตอนจบของ Attack on Titan นั่นเองและเอเลนเป็นอะไรวะ เอเลนเป็นอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โหกระตุกกระตุกจนแบบบังคับไม่ได้เอเลนมันจะแยกร่างกันอยู่แล้วอ่ะไม่ได้จริงๆวะท่านผู้ชม <laughs> เรียบร้อยตกลาวาไปแล้วอะไรครับจบฉากเมื่อกี้ไป <laughs> ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบเมามันเหลือเกินแต่มันกระตุกเหลือเกินแต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราวางปกติเนี่ยไม่กระตุกนะครับเนี่ยมันไอ้นี่มันน้อยไงเขาเรียกว่าอะไรองค์ประกอบมันน้อยครับแล้วเราก็สามารถเล่นได้จริงๆมันมีพวกไททันตัวอื่นที่มันสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับอันนั้นคือองค์ประกอบมันจะน้อยหน่อยแต่ว่ามันโมเดลเนี่ยมันจะไม่สวยเท่าไอ้2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำคล้ายๆเลยนะครับถือว่าเกือบเหมือนเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับมันก็พอเล่นได้แต่ว่าเพื่อไม่ให้กระตุกไงมันก็ยังไอ้นี่อยู่แต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วอะของเอเลนกับไลเนอร์คือมันเท่จริงเอาเลยครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ2ตัวนี้มันอยู่ด้วยกันมันแหมกระตุกอยู่แล้วนะครับ ถ้าคอมมันไม่ดีอันนี้คือผมว่าคอมผมก็ไม่ธรรมดานะทำไมมันยังกระตุกอยู่วะเนี่ยอย่างนี้มันไม่กระตุกว่ะมันไม่กระตุกเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นด่านธรรมดาครับที่ไม่มีลาวาลาวาอาจจะเป็นด่านที่ อาจจะใช้เอฟเฟกต์เยอะก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งผมปรับภาพไว้สุดทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ มันก็เลยอาจจะกินสเปคไปก็ได้นะเอาละครับสำหรับวันนี้คงประมาณนี้ครับแล้วก็ไลเนอร์กับเอเลนก็นะครับนั่นคือจุดจบนะครับคือตกลาวาไปทั้งคู่นั่นเองนะครับผม <laughs> ตายคู่เลยเอาละสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับไว้ติดตามชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ